สวัสดีครับรีวิวทดลองขับในคลิปนี้พาสัมผัสกับรถกระบะรุ่นใหม่ของค่าย Toyota Motor ประเทศไทยครับ Toyota Hilux Travo Generation ที่ 9 ครับที่เปิดตัวสู่ตลาดสดๆร้อนๆครับ ในการทดลองขับครั้งนี้ครับทาง Toyota เชิญสื่อมวลชนไทยร่วมสัมผัสรถรุ่นนี้ครับเป็นครั้งแรกในโลกเลยนะครับเส้นทางที่เขาใช้ทดลองขับก็เป็นเส้นทางสบายๆครับ จากกรุงเทพมาที่พัทยาแต่ระหว่างการเดินทางครับก็จะมีแวะทดสอบสมรรถนะกันที่ สนามทดสอบศูนย์ล้อและยางแห่งชาตินะครับซึ่งในสนามเนี่ยได้ทดลองกันอย่างหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นการทดลองบน track on-road ครับ ได้ลอง handling ในการควบคุมรถครับไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งนะครับการเข้าโค้ง การ lane change ต่างๆครับรวมถึงการขับขี่บนถนนเปียกลื่นนะครับเป็นสนามจำลองน้ำเปียกครับเพื่อลองระบบ traction control VSC ต่างๆนะครับ รวมถึงการได้ทดสอบสมรรถนะ ออฟโรดครับซึ่งเป็นจุดเด่นของ Hilux Travo ในเกรดท็อปสุดซึ่งมีระบบขับเคลื่อน4ล้อ 4TREX นะครับ ในสนามทดสอบออฟโรดเนี่ยเราจะได้ลองกันทั้งเส้นทาง dirt นะครับเป็นการขับขี่ลุยทางลูกรังมีหลุมมีบ่อรวมถึงการลุยหนักด้วยครับด้วยระบบขับเคลื่อน4ล้อ low นะครับก็เรียกว่าในทริปนี้ครับสื่อมวลชนได้ทดลองสมรรถนะของ Travo ตัวท็อปกันอย่างครบถ้วนและช่วงขากลับครับในวันนี้จะได้ลองสมรรถนะในส่วนของการขับขี่ใช้งานจริงครับมาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับที่เกิดขึ้น นอกจากรูปลักษณ์ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับสมรรถนะของ Travo ในเกรดท็อปสุดจะเป็นอย่างไรในคลิปนี้ผมจะรายงานให้ทราบอย่างละเอียดครับ สัมผัสแรกกับ Hilux Travo
อือหือ
ในเกรดท็อปสุด Overland Plus 4TREX ด้วย
โอ้ ทั้ง plus ทั้ง 4Tech นะครับก็
มาเต็มระบบ
ตัวท็อปของท็อป
ครับทริปนี้ ผมมากับอาจารย์อาทิตินะครับคาออสไตล์นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
แล้วก็อาจารย์ซาร่านะครับ คาบีริเวอร์นะครับ ก็สลับปรับเปลี่ยนกันขับตลอดเส้นทางนะครับ ก็อย่างที่บอกไปในการทดลองขับครั้งแรกครั้งเนี้ยนะครับเราได้ทดลองกันทั้งการขับขี่ใช้งานจริงนะครับแล้วก็ทดลองสมรรถนะ ใน track แบบ on-road นะครับ แล้วก็ได้ทดลองในแบบออฟโรดด้วยครบถ้วนนะครับพอมาถึงช่วงนี้ เป็นการขับขี่แบบใช้งานจริงแล้ว นะครับมาดูกันว่าเราขับขี่สบายๆ เส้นทาง ไปกับพัทยานะครับขับขี่เรื่อยๆจะเป็นอย่างไร
อืม
นะครับ เท่าที่นั่งมานะครับ พี่ติเป็นไงไหมครับความเปลี่ยนแปลงของ Hilux Travo
ก็ต้องบอกว่า หลังจากที่ได้สัมผัสทั้งช่วง on-road แล้วก็ช่วงในสนามทดสอบอะนะ ก็จะแบ่งเป็น station ต่างๆ ก็ทำให้เรา รับรู้รับทราบถึงสมรรถนะที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน ระหว่าง Hilux REVO กับ Hilux Travo
ครับ
ก็เรียกว่า มันเป็นอีก step หนึ่งของการพัฒนาอย่างชัดเจน นะฮะ
แม้ว่าขุมพลังขับเคลื่อนเขายังคงพื้นฐานเดียวกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร
อ่า
นะครับ บล็อกเดิมแต่เขามีการปรับปรุงในเรื่องของหัวฉีดไออาร์
ใช่รวมไปถึงกล่องควบคุม
นะครับ
เทอร์โบ
ทั้ง ECU ทั้ง
นะครับ
Turbo setup ใหม่นะครับบนพื้นฐานความแรงเท่าเดิม
อืม ครับ
204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรในรุ่นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ
ใช่
แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเนี่ย
อ่ะ
แรงบิดเขาจะลดลงมาเหลือ 420 นิวตันเมตรนะครับ
อืม
พื้นฐานโดยรวมก็มีการปรับปรุงพอสมควรนะครับ ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยลดภาระ ในการขับเคลื่อนลงแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้น
จริงๆมันเป็นแนวคิดครับ
ครับ
ผมลองสอบถามกับทางวิศวกรของโตโยต้าเนี่ยแนวคิดในการพัฒนาขุมพลังครั้งเนี้ยเขาเอาเก็บส่วนเล็กส่วนน้อยที่มันหย่อนมันคล้อยหรือมันตึงเกินไปบางส่วนเนี่ยเพื่อจะเอามาแปรเปลี่ยนนะแทนที่จะไป
อ๋อ
push เป็นเรื่องของกำลังที่มันเพิ่มขึ้นเขาบอกเขาทำได้นะแต่ว่าถ้าเขาเก็บมาเป็นเรื่องของแต้มสะสมเนี่ยนะมาเป็นเรื่องของอัตรา
ฮะ
ประหยัดเชื้อเพลิงที่ให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมหรือให้ในระดับใกล้เคียงกับเครื่องยนต์ 2.4 เนี่ยมันจะเป็นผลพลอยได้กับผู้บริโภคคนใช้งาน
ฮะ
โดยส่วนใหญ่มากกว่า นะฮะ
ก็เป็นการวางกลยุทธ์นะครับในด้านเครื่องยนต์ไม่ได้เน้นความแรงนะครับเน้นความประหยัดที่มากขึ้นนะครับ
อืม
ความประหยัดเองเนี่ยเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ 2.8 เนี่ย ตามค่า Eco Sticker เนี่ยคันนี้จะประหยัดกว่าอยู่ที่ 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
อืม
ถ้าเป็นรุ่นเดิม 2.8 เนี่ยก็จะได้ประมาณ 13 กว่า
ครับ
นะครับรวมถึงเขาเคลมมาว่า 2.8 ที่มันมีการปรับปรุงเนี่ยประหยัดกว่าเครื่องยนต์ 2.4 ด้วยนะครับที่เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อเหมือนกัน
ใช่ ครับ
นะครับในเบสพื้นฐานใกล้เคียงกันเนี่ยประหยัดกว่าด้วย
อืม
นะครับการขับขี่ใช้งานจริงก็ทำได้ใกล้เคียงด้วยนะเท่าที่เราลองขับกัน
อ่าใช่ใช่
นะครับ
เราลองมา
ตัวเลขที่เกิดขึ้นในช่วงเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยมาถึงพัทยาเนี่ย ก็ทำได้เฉียด 14 กิโลเมตรต่อลิตรเหมือนกัน
ใช่ 13ปลายๆอะครับ
นะครับ ช่วงแรกพี่ติขับมาได้ 13.8 กิโลเมตรต่อลิตร พออาจารย์ซาร่าเขาขับมาก็ได้ประมาณ
ครับ
13.5 เพราะช่วงนั้นค่อนข้างหวด นะครับออกจากสนามทดสอบนะครับศูนย์ล้อและยางแห่งชาติเนี่ยค่อนข้างทำความเร็วก็ยังได้เกิน 13 อยู่นะครับ
ใช่ครับ
นอกจากความ ประหยัดนะครับ ในเรื่องของความแรงก็มีพอตัวเขาละนะครับ
มันเป็นการเขาเรียกว่าความแรงอย่างต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
นะฮะคือมันไม่หย่อนไม่คล้อยไปในจังหวะใดจังหวะหนึ่ง
ฮะ
มันก็ช่วยให้การขับขี่เนี่ยรู้สึกมีความมั่นใจ
ฮะ
ทั้งในจังหวะเร่งแซงในจังหวะออกตัวตรงนี้แหละครับที่มันแตกต่างจากตัว
ฮะ
REVO Rocco อยากให้เปรียบเทียบกับ Rocco แล้วกัน
รุ่น Overland Plus เนี่ย
ครับ
4TREX เนี่ยเขาเน้นเลยเปรียบเทียบกับ Rocco ตัวท็อป
อืม
นะครับในเรื่องของสมรรถนะเองเครื่องยนต์ด้วยนะครับ
ครับ
เรื่องอัตราเร่งเนี่ยเราลองในสนามก็ถือว่าโอเคนะช่วงออกตัวเนี่ยอาจจะถ้าเรากดจมเนี่ยแน่นอน มันจะมีรอรอบการสับเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์บ้าง
ครับ
นะครับ แต่พอเริ่มลอยตัวเนี่ยมันก็พุ่งเลยครับแรงบิดที่เกิดขึ้นในช่วงออกตัว500นิวตันเมตรเนี่ย ก็พาเราพุ่งทะยานได้0 ถึง 100เท่าที่จับดูอยู่ที่11วิ ไม่เกินนี้
เร็วมากนะสำหรับปิกอัพ
นะครับถือว่าเร็ว
ยกสูงขับเคลื่อน4ล้อแต่ตอนที่เราทดลองในทางเรียบเนี่ยเราก็อยู่ในระบบ 2H หรือว่า 2ล้อหลังนะครับ
ฮะ ครับ ออกตัวถือว่าเพียงพอแต่ความเร้าใจที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือช่วงความเร็วร้อยต่อความเร็วเริ่มสูงขึ้นตั้งแต่80เนี่ยสามารถที่กดคันเร่งจมไหลแบบต่อเนื่องยาวๆ
ครับ อือหือ
ไปจนถึง170เนี่ยได้อย่างรวดเร็ว ตรงนี้ก็เป็นข้อดีในเรื่องของการขับขี่ใช้งาน ปลอดภัยในการเร่งแซงหายห่วง
ใช่ ก็จริงๆเราก็ไม่ขับกันถึงขนาดนั้นนะฮะถ้าไม่ได้อยู่ในสถานที่สนามทดสอบที่มีมาตรฐานแล้วก็เป็นสถานที่ปิด
ฮะ ฮะ
เพื่อไว้ใช้ในการนี้โดยเฉพาะมันก็ทำให้เราได้รับรู้รับทราบถึงอัตราเร่ง
ครับ
แบบสุด เขาเรียกสุดซอยนะฮะของเจ้าตัว
ครับ
Travo Overland นี้
อัตราเร่งโอเคผ่านนะครับแต่ช่วงจังหวะการขับขี่ทั่วๆไปเนี่ย มันไม่ได้แรงอย่างเดียว ในเรื่องของภาพรวมของ handling
โอ้โหอันนี้คือ
นะ
จุดเปลี่ยนที่สำคัญ
จุดเด่นที่เขาวางไว้เลย Dynamic Cloud
ใช่ครับ
พัฒนาหลายด้านนะ
เรียกว่าพัฒนาองค์รวมในการทำให้รถเนี่ยมีความกระฉับกระเฉง ในการบังคับควบคุมมากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นการเซ็ตช่วงล่างบนพื้นฐานเดิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแชสซีเดิมนะครับที่ปรับปรุง จุดยึดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ยางแท่นเครื่องเองนะครับ
เป็นไฮดรอลิกนะยางที่ยางรองแท่นเครื่องอ่ะ
ไฮดรอลิก อาจารย์เขาบอกว่าทนทานหายห่วงนะ
เออ ถามอยู่ว่าอายุการใช้งานนานแค่ไหนก็ใกล้เคียงไม่แตกต่างจากของเดิมมาละครับ
ฮะ
รวมไปถึงยางรองตัวถังด้วยนะ
ครับ
เปลี่ยนรูปแบบ นะครับเป็นแบบ shear type นะฮะ
อ๋อครับ
สูงขึ้นสัก7 มิลใหญ่ขึ้นสูงขึ้น
อืม อ๋อ
ลองตำแหน่งตัวถังตั้งแต่ ด้านล่างเราทั้งหมดเนี่ยฮะที่รอยต่อระหว่างชัสซีกับตัวถัง
มันส่งผลในเรื่องของ
ก็
ground clearance ที่สูงขึ้นป่ะครับ
น่าจะมีผล
225 มิลลิเมตร
ใช่ครับในรุ่นนี้แล้วก็224ในรุ่นไหนนะครับอาซาร่า
ครับผมในรุ่น ตัวที่ไม่ใช่ตัวขับสี่
อ๋อขับ
นะครับ
ฮะ
2ยกสูง
ขับสองยกสูงครับ
เขาก็ยังใช้ชื่อว่า Prerunner อยู่นะ
ต่างกันแค่มิลเดียว
โอ้แต่พอเราได้ลองช่วงออฟโรดก็รู้นะไอ้ ground clearance เนี่ยมันก็ช่วยเราเยอะ
ช่วยเยอะครับเป็นไต่องศาทั้งทางชัน ลงทางชันขึ้นทางชันเนินเอียงลงหลุมบ่อลึกผ่านฉลุยนะครับตรงนั้นก็ว่ากันไปแล้วนะครับ
ครับ
นอกจากความมั่นคงของแชสซีเบสพื้นฐานเนี่ยช่วงล่างมีการปรับปรุง
โอ้โหอันนี้ปรับไปเยอะครับอย่างจุดยึดหัวโช้คนะ
ฮะ ฮะ
จาก3จุดก็เป็น4จุด
ครับ
ให้ความมั่นคงมากขึ้นนะครับตัวสปริงเองก็แข็งขึ้นนะ
ครับ
ตัวโช้คอัพก็มีการปรับปรุง
กระบอกเส้นผ่าศูนย์กลางครับใหญ่ขึ้นป่ะ
ใช้เรื่องของวาล์วด้วยแล้วก็
วาล์วด้วยครับ
กันโคลงใหญ่ขึ้นอีก2 มิลลิเมตร
ใหญ่ขึ้นครับ
และที่ชัดเจนอีกอย่างก็คือจำนวนแหนบครับ
เหลือ3แผ่น
จาก3แผ่นมาเป็น4แผ่น
อ๋อ
Rocco 3แผ่น
ครับ
แต่พอมาเป็น Overland เนี่ย จะเป็น4แผ่นครับ แต่ว่า
อ๋อ
4แผ่นแบบกระชับ
ครับ
นะฮะก็จะ การ ตอบสนองในเรื่องของ
มันจะย้วยน้อยลงนะ
อันนี้มี
มันกระชับมากขึ้น
ที่เรามีโอกาสได้ลองแบบเขาเรียกเหมือน mini circuit นะฮะ
ฮะ
ใน ลานทดสอบเนี่ยโอ้โห
ฮะ
รู้เลยว่ามันไปตามมือแค่ไหนยังไง
ช่วงล่างหลังนี้ไม่มีการดีดดิ้นเลยนะการใส่เซ ในโค้ง
และการนั่งนะครับสำหรับผู้โดยสารจะด้านหลังเนี่ย
การ lane change เนี่ยเกิดขึ้นน้อย
ครับผม
ช่วงล่างด้านหลังมีความแตกต่างจากตัว Rocco เดิมที่เคยทดลองไหมครับหรือตัว GR Sport นะ
ครับ จริงๆแล้วตัวด้านหลังเนี่ยนะครับคือสิ่งหนึ่งที่ได้มาก็คือเรื่องของความนุ่ม นะมันจะออกในสไตล์ที่มันนุ่มแล้วก็หนึบ
อืม
อืม
มากกว่าเดิมนะอาการดีดเนี่ยถามว่ามีไหมอาจจะมีบ้างนะ
อืม ครับ
รถเนี่ยออกแบบมาเป็นรถกระบะอยู่แล้วนะครับก็คือถ้าเกิดจะให้แบบ
มันจะเนียนกริบ
นั่นเลยก็ต้องมีน้ำหนักบรรทุกหน่อยนึงนะแต่ว่าสำหรับ
อ๋อ
ในการที่เราเป็นผู้โดยสารเอง
ครับ
นะครับมันก็จะถือว่ามันมีอาการเห็นเล็กๆน้อยๆ
อืม อืม
ครับ
ไม่ได้เยอะเหมือนตัวเก่าแหละ
อืม
นะครับเนื่องจากว่าการดีไซน์ส่วนของช่วงล่างอย่างที่บอกกันไปเนาะ
ครับ
ครับผมว่ามันก็โอเคมากยิ่งขึ้นนะครับมีนั่งสบายมากยิ่งขึ้น
แล้วหนึ่งในนั้นนะจะเห็นว่าอันนั้นเป็นแหมโครงสร้างทาง mechanic แต่อย่างหนึ่งที่โตโยต้าเขามีการปรับปรุงคือเรื่องของเบาะนั่ง
อ่า
มันเป็นการเก็บรายละเอียดพิถีพิถันนะครับ
ฮะ
นะ รูปแบบรูปทรงของตัวปีกตัวรองนั่งก็มีการ
ฮะ ปีกค่อนข้างหนา
โอบกระชับ นะครับ
ใช่
รวมไปถึงผิวสัมผัสเอง
นุ่มนวล
Soft-Tech ใช่ไหม
นั่งสบาย soft tech
เนี่ยฮะแล้ว มันจะทำให้เรารู้สึกกระชับแต่ก็นุ่มนวลมีความนุ่มนวลตรงนี้ก็มีผลต่อการขับขี่เหมือนกัน
ครับ ฮะ เบาะนุ่มแล้วก็การตกแต่งภายในเนี่ยวัสดุ soft touch เป็นหลักเลยที่เท้าแขนเองแผงข้างประตู
ครับ
นะครับแผงแดชบอร์ด soft touch ค่อนข้างเยอะแต่เขายังคุมโทนด้วยสี
โอ้ เทาเข้มนะ
เทาเข้ม
อันนี้คือส่วนหนึ่งของ
ครับ
Diamond Cloud นะ
ฮะ
โอ้โห
องค์รวมแต่วันข่าวก็ว่าเรื่องของการพัฒนาระบบเบรกด้วย
อ่า
นะครับตำแหน่งท่านั่งระบบเบรกดีขึ้นชัดเจนนะในตัวท็อปเป็นดิสเบรก4ล้อ
อ่า ครับ
มีการปรับจูนใหม่นะครับ มีขยายคาลิปเปอร์ด้วยไหมขยายจานดิสด้วยนี่ครับมีขนาดใหญ่ขึ้น
ใช่ แล้วก็เป็นเซตเดียวกันลงไปถึงตัวที่รองลงไปด้วยนะ
ฮะ
ในรุ่นที่มีดิสเบรกหลัง
ครับ
ก็ใช้ แบบเดียวกันเลย
ฮะ
จริงๆต้องไปซอยดูซอยรุ่นย่อยนะทั้งหมด 17 รุ่นเนาะ
รุ่นย่อยเยอะ เดี๋ยว
โอ้โห
ค่อนข้างเยอะเราอาจจะจำไม่หมดแหละ
ออปชั่น
ครับ
นะครับ
แตกต่างกันเยอะ
โดยเขาเลือกที่จะเปิดตัว Travo เนี่ยในรูปแบบของ High Fall หรือว่ารถกระบะยกสูงก่อน
ครับ
จะขับเคลื่อน4ล้อ2ล้ออะไรก็แบ่งแยกซอยเกรดกันไป
ฮะ อ๋อแต่ REVO ตัวเดิมยังทำตลาดอยู่แต่เป็นรถกระบะตัวเตี้ย
ยังมี ใช่ครับ
นะครับเป็นเน้นบรรทุกแล้วก็เน้นซิ่งแต่งซิ่ง Z Edition
อืมอันนี้
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่อยู่ใน Hilux Series นะปัจจุบันก็จะเป็น Hilux Champ
อันนั้นก็เน้นงาน commercial เลยฮะ
ฮะ
เน้นบรรทุก
เป็นแบบหัวเดี่ยวเนาะ
ครับ
เปิดท้าย 3ด้าน
หัวเดี่ยวแล้วก็ไปดัดแปลงทำธุรกิจการค้าทั้งผู้ประกอบการรายย่อย SME ค้าขายได้
อืม
บรรทุกของได้เนี่ย
ล่าสุดก็ออก short wheelbase มาด้วยนะ
ครับ
ฐานล้อสั้นสำหรับ Hilux Champ
สวยเลย
ครับ
ใครที่ชอบเนาะ
อย่างเท่อะ เออ แล้วมีเกียร์ออโต้ด้วย
ครับ
นี่สำคัญ
เข้าท่านะในซีรีส์ของแชมป์ในปีต่อไปไม่ว่าจะเป็นปี 2568 จนถึง 2569 แล้วเราก็จะได้เห็น Hilux Champ 3 รูปแบบหลักๆนะครับ โดยรวมในเรื่องของการขับขี่นะครับก็ชัดเจนนะครับ ให้ความรู้สึกในการขับขี่ได้ดีขึ้นนะครับถ้าเราจะเน้นแรงนะครับขับสนุกก็เอาอยู่นะครับเครื่องยนต์ตอบสนองดี
อือฮึ
นะครับช่วงล่างดีเบรกดี
โอ้โห
ก็มาครบนะครับ
พวงมาลัยก็
พวงมาลัยนี่ดีหนักเลยครับเมื่อเทียบกับ Rocco เดิมนี่
โอ้ โอ้ โอ้
ดีจัดเลยฮะ
เนาะ
เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า EPS
อ่า
นะครับปรับ เซตใหม่แกนพวงมาลัยขนาดใหญ่
อ่า
นะครับแล้วก็เซตปรับจูนนะครับการเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างคมกริบ
จริงๆก็บอกว่ามันเป็นคนละส่วนกับ Dynamic Cloud
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่า Dynamic Cloud โอเคแหละในการเปลี่ยน
ฮะได้ครับ
เด็ก
ยึดช่วงล่าง หรือว่าแกนพวงมาลัยอันนี้มันก็เป็นส่วนแต่ว่า
คอลัมน์ของ
ฮะ
ครับนี่อีก segment หนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
ฮะ
นะฮะ
อันนี้ก็คือยกระดับมาอีกถ้าเป็น Overland ก็จะได้
ฮะ ฮะ
เนี่ย electronic power steering เข้ามา
ใช่ใช่
ครับ
โอ้โห
ก็เซ็ตพวงมาลัยค่อนข้างดีค่อนข้างสัมพันธ์กับตัวรถ
มาได้พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็ยังได้ในเรื่องความปลอดภัยระบบความปลอดภัยที่
โอ้โห
ขั้นสูงเพิ่มเข้ามาด้วยนะโดยอัตโนมัติ
อ๋อ Toyota Safety Sense ป่ะครับ
ใช่ครับ
เวอร์ชันล่าสุดนะเห็นไกลขึ้นกว้างขึ้นตอบสนองได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น
อืม อ๋อ เขาประมวลผลจากเรดาร์แล้วก็กล้อง
ใช่
ด้านหน้านะครับ ก็ทำให้เราได้ใช้งานระบบความปลอดภัยยุคใหม่ของ Toyota ที่ดีขึ้นครับ Toyota
ต้องบอกว่าพัฒนาแบบ ทุกๆส่วนของตัวรถเลยนะ
ความปลอดภัย Toyota Safety Sense มีอะไรบ้างครับหลักๆนะครับที่ เมื่อวานนี้อาจารย์ซาร่าเขาลองก็จะเป็น Dynamic Radar Cruise Control
ครับ
ครับ
นี่ อันนี้นี่
All Speed นะ
All speed ใช่
All Speed นะครับแล้วก็เวลาทำงานก็เลือกตั้งได้นะ ใกล้ ไกลปานกลาง
ฮะ
ได้ทั้ง 4ระยะฮะ
ไกล ไกลมาก
ครับ
ไกลมาก
ตั้งแต่30เมตรอ่ะ
ครับ
ครับ
30เมตรนี่ใกล้สุดแล้วก็ยืดออกไปจน75เมตรจากรถคันข้างหน้าเรา
30 เมตรในความเร็วประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
100 ถ้าเราตั้งใกล้สุดนะระยะปลอดภัยเขา30
อ่า อ่า
เมตรที่เราใช้ความเร็ว
ครับ
แต่ถ้าเกิดความเร็วมันต่ำลงไประยะมันก็จะชิดลงไปอีก
ประมาณ ฮะ
ครับ
โอ้โหก็เรียกว่าละเอียดละออกันมากขึ้นจริงๆนะในทุกๆระบบ
เรื่อง อีกจุดหนึ่งก็เป็นเรื่องระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกเนี่ยเขาทำงานละเอียดตรวจจับได้กว้าง
อืม ครับ
ตรวจจับวัตถุได้อย่างแบบทั้งการออกจากซอยตรวจจับมอไซค์ นะครับ
จักรยานคนเดิน
เรียกว่าตรวจจับได้ดีขึ้น ในช่วงที่ขับในสนามเนี่ย จังหวะที่ขึ้นเนินใกล้วัตถุเนี่ยผมระบบยังทำงานให้ผมเลยครับยังเบรกให้ผมเลยครับมีความสุ่มเสี่ยงที่จะไปชนเนินหรืออะไรครับเวลาปีนเนี่ยมันเบรกให้เลย
โอ้โห โอ้ ใช่แล้วมีทั้งเสียงมีสัญญาณเสียงด้วยนะ
ครับ
มีทั้งบลิงก์ที่เกิดขึ้นที่หน้าปัดโอ้มันเตือนทุกอย่างภาพในจอ
ฮะ
ในความเร็วต่ำ
ครับ เวลาเราถอยหลังนะครับนอกจากในรุ่นนี้ครับมีกล้องมองภาพรอบคันนะครับมีเซ็นเซอร์ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับก็มีระบบ Rear Cross Traffic Alert ด้วย นะครับเวลาเราถอยหลัง
ป้องกันการชนด้านหลังนะ
ฮะเวลามุมอับเวลาเราถอยเนี่ย นะครับจะมีสัญญาณเตือนแล้วก็ถ้าเรา
ยังไม่หยุดนะ
ไม่ยอมเบรกเขาก็จะเบรกให้เรานะครับ ก็ภาพรวมก็ประมาณนี้ความปลอดภัยที่ใช้กัน นะครับส่วน lane keeping lane departure alert ต่างๆก็มาครบปกติแล้วครับ
แต่ก็ให้ความรู้สึกที่ไม่ได้กระชากกระชั้นจนเกินไปนะ
ฮะ ฮะ
เขาเตือนเราแต่ถ้าเราต้องการจงใจที่จะเบี่ยงไปทางนั้นต่อไปเขาก็จะอนุมัตินะ
ครับ อนุมัติดีนะ
เออ <laughs> เขาเอาตามสบายเลยพี่
ฮะ
ถ้าเกิดว่าพี่จงใจต้องการจะไปแบบนั้น
ฮะ
ไม่ฝืนไม่ฝืน
ไม่ฝืนไม่ฝืนกัน เพราะงั้นอย่ามาต่อสู้กับพวงมาลัยตัวเอง
ฮะ ดีขึ้นเยอะครับภาพรวมทั้งหมดนะครับการควบคุมรถ ต่างๆเครื่องยนต์แม้ว่าความแรงจะใกล้เคียงเดิมแต่ก็ประหยัดมากขึ้นแหละ
อืม
นะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับทั้งภายในภายนอกมีการปรับปรุงใหม่หมดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ภายในคร่าวๆแล้วกัน
อืม
ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการดีไซน์ที่ดูเข้มนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นในการออกแบบค่อนข้างหรูหราทันสมัยการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ค่อนข้างใช้งานสะดวกดีนะครับ หน้าจอสัมผัสค่อนข้างชอบเลยนะครับ 12.3 นิ้วเป็นแบบแนวนอนเนี่ย
แล้วลอยตัวแล้วก็ไม่บดบังสายตานะ
ไม่บังเลยครับไม่บดบังทัศนวิสัยเลยนะครับ
อ่า
แล้วก็ ตำแหน่งการนั่ง ที่บอกว่าเป็น Dynamic Cowl เนี่ยมันนั่งค่อนข้าง
ครับ
โปร่งนะครับทัศนวิสัยดีนะมองเห็นถึงฝากระโปรงหน้าที่งุ้มลง
เออ
นะครับ
จะเป็นทรงลิ่มเพื่อจะเรียกว่าช่วยเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ด้วย
ฮะ มองชัดมองเคลียร์กว่าตัว REVO เยอะเลยนะครับ
ก็จะเป็นเขาเรียกก้อนๆหน่อยนะที่เราเห็นฝากระโปรงหน้าชัดเจนเนี่ยตอนนี้ก็จะ ดูเหมือน รถยนต์นั่งรถอเนกประสงค์มากขึ้น
ฮะ ตัวจอก็รวมฟังก์ชันครบครับแน่นอนก็ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายปกตินะครับแล้วก็สามารถเซตระบบแอร์อะไรต่างๆได้ที่นี่นอกจากใช้ปุ่ม manual ง่ายๆอย่างแอร์เนี่ย
อืม รวมถึง
PM 2.5 ต้องเซตที่ตัวหน้าจอ
ใช่ครับก็เรียกว่าสามารถที่จะ ปรับเซตเรียกว่าตั้งค่าให้มันทำงานได้ในระดับที่แตกต่างกันนะ
ครับแล้วก็ดูข้อมูลการเดินทางได้
อ่า
อัตราสิ้นเปลืองต่างๆแบบเรียลไทม์ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ข้อมูลประวัติ ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ก็ครบถ้วนแหละนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอก ตัวคอนโซลกลางเนี่ย น่าสนใจตรงฟังก์ชัน ระบบควบคุมต่างๆ
ทรงเหลี่ยมแต่ว่าชัดเจนนะการใช้งานต่างๆเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ชัดเจนแล้วก็ ค่อนข้างสะดวก
ผมชอบในโหมดการขับขี่เขาที่รวมมาอยู่ก้อนเดียวกันเลย
เออ
นะครับสามารถเซตค่าอะไรต่างๆได้ทั้งระบบขับเคลื่อน4ล้อต่างๆโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ
อ่า ครับ
โหมดการขับขี่ในตัว normal นะครับ โหมดการขับขี่เวลาเราขับขี่เดินทางไกลเนี่ยนอกจากโหมด off road เขาจะมีให้เลือก2โหมด
อืม
3โหมดนะครับก็มี Sport Normal แล้วก็ Eco
ครับ
ที่ผ่านมาทั้งหมดเราไม่ได้ใช้ Eco เลยนะครับแต่ก็ยังโอเคอัตราสิ้นเปลือง
<laughs> อ่า
เนี่ยมี Sport Normal Eco
ใช่ครับ
แต่เราไม่ได้ใช้เราใช้ Normal
ภาพกราฟิกบนหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปด้วย
ครับ
นะฮะจะเป็นสีฟ้าสีเทาสีแดง ตามที่เราเลือก
การขับขี่แบบ on road ใช้งานทั่วๆไปนะครับ3โหมด
ครับ
นะครับ Eco
normal
Normal Sport
sport
นะครับ ก็โอเคมีให้เลือกนอกเหนือจากโหมดการขับขี่ที่เป็น Off Road
โอ้โห
ปุ่ม diff lock ไฟฟ้าก็มีปกติ นะครับอยู่เลย
ดิฟรอบหลังนะครับ
ครับระบบช่วยควบคุมเวลาเราลงทางชัน
Downhill Assist เนาะ
นะแต่รุ่นอื่นก็อาจจะเรียกว่า Hill Descent Control ง่ายๆนะครับ
ก็เรียกกันแตกต่างแต่ว่า มีอย่างหนึ่งครับคุณโก้เรื่องของ Wireless Charger ที่เขาเป็นช่องเทลงไปนะ
ครับ
อาจจะ เวลาเราจอดแล้วเราใส่เกียร์ P เนี่ยนะตำแหน่งเกียร์อัตโนมัติเกียร์
ฮะ
P อาจจะหยิบยากนิดนึง
ช่องแคบ
<laughs> มันจะหยิบยากนิดนึงบางทีจอดรถแล้วเราก็จะเอาโทรศัพท์ออกมาจากไอ้ช่องชาร์จนะ
ฮะ ฮะ
แค่เนี้ย
ฮะ
<laughs> มันก็มีนะมันเราก็คนว่ามันก็มีบางจุดที่อาจจะ ทำให้เราผู้ใช้ต้องระมัดระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ
เท่าที่ชาร์จดู ค่อนข้างชาร์จช้าไปนิดนึงกำลังไฟนะครับ
กำลังไฟในการชาร์จ
แต่ถ้าอยากชาร์จเร็วต้องเสียบสาย USB ตัว Type C ด้านหน้าหรือไม่ก็ด้านหลังบริเวณช่องแอร์ก็มี Type C อีก2ช่อง
ครับ
ผมลองเสียบชาร์จด้วย Type C เร็วปกติ แต่ wireless จะช้าไปหน่อยนะครับ
แล้วก็ในนี้เนี่ยจะมีปลั๊กด้วยนะ
มีปลั๊ก
ปลั๊กให้เสียบเลยเหมือนปลั๊ก
อันนี้เร็วแน่
เนี่ยชัดเจนเลยแล้วก็จะมีช่องซ็อกเก็ต อีกช่องหนึ่งทั้งปลั๊กทั้งช่องซ็อกเก็ต
ถ้า wireless
ในกล่องบล็อกตรงนี้ขนาดใหญ่แล้วก็ พอเราปิดไปก็จะเป็นพนักเท้าแขนได้พอดีพอดี
รองรับการเชื่อมต่อได้ครบถ้วนเลย นะครับในเกรดท็อปสุดก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วนะครับ
นี่ ช่องนี้ยกมาได้ช่องวางแก้วปรับเปลี่ยนเป็นช่องอย่างอื่นไว้ของใหญ่ได้มากขึ้น
เยอะเลยนะครับครบถ้วนนะออปชั่นเยอะนะ
ครับ
ที่วางแก้วชอบก็เหมือนเดิมก็คือตรงแผงแดชบอร์ดฝั่งซ้ายฝั่งขวามีที่วางแก้วให้มีฝาปิดด้วย ขึ้นทางด่วนครับมอเตอร์เวย์กับกรุงเทพ
เปิดเข้าไว้ของก็สบายเลย
ครับ ออปชั่นเท่าที่ดูทั้งหมด ครบถ้วนนะครับ
ครับ สำหรับผมเนี่ยผมอยากจะสรุปในส่วนของตัวเองว่ามันเป็นผลงานของโครงการ IMV Innovation Multi-Purpose Vehicle ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่สมัย Vigo เนี่ย
ครับ
แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้มันทำให้ Hilux Travo Overland เนี่ยกลายเป็นรถ Pick Up อเนกประสงค์ที่ ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์แบบ ในฐานะของ Pick Up แบบ Double Cab ก่อนนะ
ครับ
ตอนนี้ทั้งๆที่เขาก็มีรุ่น Smart Cab ด้วยหัวเดี่ยวด้วย
ฮะ เน้นยกสูง
แต่ตัวยกสูงที่
เป็นหลัก หลาย body
เป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยแหละ
ครับ
นะฮะ
เห็นด้วยเลยครับ ค่อนข้างชอบภาพรวมทั้งหมดเลยครับแต่ ใครที่ไปตำหนิติดติงใช้เครื่องยนต์เดิมใช้แชสซีเดิมก็ควรจะมาลองขับก่อนว่ามันแตกต่างสักแค่ไหนนะครับ
ใช่ใช่ เราเองก็ได้ลองขับ REVO ทุกๆรุ่นมานะครับ
ครับ
จนกระทั่งมาเปลี่ยนแปลงเป็น Travo เนี่ยเรายังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงจริงๆ
ค่อนข้างชัดเจนโอเคครับคลิปนี้น่าจะครบถ้วนนะครับยังไงขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมของผมก็ Drivingplace Channel นะครับ
ครับ
ของพี่ติตอนนี้เหลือแพลตฟอร์มอะไรบ้างครับ
ยังมีครบครับ
โอเคครับ
<laughs> นอกจากโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆนะครับก็จะมีรายการข่าวสไตล์เรดิโอทุกๆวันเสาร์
โอ้โห เหนียวแน่นนะรายการวิทยุของพี่เขาเหนียวแน่น
101คือมันเป็นอะไรที่แบบแพลตฟอร์มดั้งเดิมเราก็อยากรักษาไว้ครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันทุกๆวันเสาร์
ครับ
1 ทุ่มตรงครับ FM 101
อาจารย์ซาร่าตอนนี้
ครับ
มีกี่ช่องทางครับโผล่หน้าให้แฟนๆผมเห็นมั้งดิมองหลบตลอดเลย
ก็ อ๋อครับ
นิดนึงครับนิดนึง
โอ้โหกล้องฮะ
13 กล้องฮะ
เหลือ
ก็
ไม่ใช่ตอนนี้ค่อนข้างขยายแพลตฟอร์มมีอะไรบ้างครับ
ครับก็มีครบนะครับในไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลนะครับ Facebook เนาะ TikTok อันนี้มันก็ปกติอยู่แล้วนะครับมี
อืม
ครับ
เว็บไซต์ carbeliever.com
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็มีช่อง
ครับ
YouTube นะครับ
อือหือ
Car Believer Channel
โอ้
นะครับก็
ครับ
สามารถไปรับชมกันได้
ครับ
นะครับดูกันหลายๆช่องทางนะครับจะได้มีอะไรที่อาจจะน่าสนใจนะครับอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กๆน้อยๆหรือว่าใกล้เคียงกันก็ลองไปรับชมกันครับ
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ